สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าของอเมริกาครับผม วันนี้ก็ ตื่นมาลงของอะแดดกำลังไล่ตูดเลย รอบที่แล้วมาลงช่องตรงนี้ครับ ก็คิดว่าเป็นช่องตรงนี้นะ แล้วไม่ชอบด้วยคือต้องถอยฝั่งบอร์ดเข้าไปเนี่ย ยักเข้าไป แต่ว่ารอบนี้เข้าไปคุยกับเขาเขาบอกว่าอยู่ฝั่งนู้น ซึ่งผมก็ไม่เคยมาเหมือนกันนะ ไม่รู้ว่ามันมีหลายช่อง ปกตินึกว่ามันเป็นแต่แท้งไซโลนี้อันเดียว มันมีหลายประเภทนะ รอบนี้ก็เป็นเอ่อแป้งถั่วเหลืองครับ เอามาบดเป็นอาหารสัตว์ นี่ครับรอบนี้มาตรงนี้ ซึ่งตรงนี้ตอนแรกผมคิดว่าเป็นที่ขึ้นของนะ แต่จริงๆมันก็ลงของได้นะ มีประมาณเอ่อหกเจ็ดแปดรูนะครับ เอ่อ น่าจะเป็นหลายชนิด ถ่ายถ่ายนู้น เดี๋ยวเราจะถอยเข้าไปกัน คนเขาก็เดินมาปลดล็อกให้แล้วครับ เราก็จะใส่แผ่นกรอง เพื่อกันเอ่อเข้าไปเป็นก้อนนะครับ หรือของชิ้นอะไรหลุดเข้าไปใหญ่ๆ มันจะเป็นรูเล็กๆแผ่นกรองนี่ ให้แบบผงผ่านเข้าไป ลองไปเช็คก่อนว่ารูไหนจะได้ ใช้สายสั้น มันจะเป่าไวกว่า สายที่แบบสั้นกว่านะ เป่าง่ายแล้วไวกว่า ครับเดี๋ยวถอยเข้าไปใกล้อีกหน่อยนึง ไกลไปจะได้ใช้ท่อสั้น ดีเลยหลบอยู่ข้างในแดดร่มด้วยครับ แต่ว่าก็เริ่มร้อนแล้วนะ ตอนนี้ก็สามสิบนิดๆแล้วครับ คาดว่ากลางวันจะขึ้นแต่ประมาณสามแปด สามเก้าอยู่ครับวันนี้ เนี่ยอย่างแรกเราจะมาหาเซตตำแหน่งวาล์วก่อนนะครับ ถ้าปิดเปิดจะไม่งงเปิดเปิด เปิดเปิด เปิด อันนี้เหมือนกับสายตาเราเปิด โอ้ใกล้ไปเว้ย นี่เราใส่หมายเลขห้านะมีทั้งหมดเท่าไหร่หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดรูครับนี่เก้ารู มันน่าจะเข้าไปข้างใน ใส่รูหมายเลขห้าแล้วก็อันนี้เป็นตัวกรองสกรีนนะเนี่ย เขาให้เอามาใส่ไว้ เพื่อกันของชิ้นใหญ่ๆหลุดเข้าไปครับ เราก็จะตัดเสียว เซียวนี้บางทีเขาจะขอเก็บไว้ด้วยนะครับ ว่าเราตัดหมายเลขที่เท่าไหร่ออก แล้วบางทีเวลาตู้อ่ะถ้า reseal เขาต้องเขียนเข้าไปใหม่ว่าเขาใส่เลขอะไรกลับเข้าไปอะไรเงี้ย ยุ่งยากครับจุกจิก โดยเฉพาะเกี่ยวกับอาหารการกินนี่เป็นอะไรที่พิถีพิถันมาก เวลาเขาโหลดเสร็จอะไรเสร็จนี่เขาจะไม่ให้เราขึ้นไปยุ่งอะไรกับตู้เลยนะเขาต้องเป็นคนล็อกรหัสนี้เองด้วยนะ คือเรามีหน้าที่รับผิดชอบระหว่างขนส่งครับ แต่ระหว่างที่แบบ จัดการจากต้นทางถึงปลายทางเนี่ยเขาจะเป็นคนทำเองเอกสารอะไรเงี้ยใครเป็นคนล็อกรหัส รหัสนี้ทุกคน ล็อกทั้งหมดสามสิบอันครับทั่วหัวทั่วหางเนี่ย ล็อกทั้งหมดล็อกยันปั๊มล็อกทุกอย่างครับ สามสิบตัวเวลาบางทีเราล้างเสร็จเป่าเสร็จเราต้องเดิน ล็อกล็อกอากาศร้อนๆข้างบนโอ้ ไม่ไหว เปลี่ยนเสื้อเมื่อเช้าตื่นมาก็ไม่ได้ร้อนขนาดนี้ล่ะแดดยังไม่ออกเพราะแดดออกแล้วโอ้เหงื่อแตกครับ อะไรไม่รู้ถอยรถเดี๋ยวใกล้ไปเดี๋ยวไกลไป โอเค วัดระยะไว้ละ เท่านี้นะ เดี๋ยวดูนะ พอเดินลงมาดูอีกทีใกล้ไป <laughs> ไม่เคยตรงล็อกสักที ไหนไปดูระยะหน่อยซิว่ามันเป็นยังไง ใก <laughs> ล้ไปอีกสิ ผมว่า โอ้โห แม่งพอดีเป๊ะเลย สุดยอดจริง <laughs> เดี๋ยว หลังแรกล็อกไอ้นี่ก่อน เคาะเคาะจังหน่อย เปาะเปาะ นี่เราล็อกไว้กันมันดีด คนขับยังไม่ดีดเลยเนี่ย ยังไม่ได้กาแฟสักแก้วเลย สงสัยเดินหน้าอีกนิดนึง ข้อต่อมันงอหักไป นิดเดียว ฮะ เราก็พร้อมเปิดปั๊มครับ แล้วก็ไปนั่งตักแอร์ในห้อง ในรถสักแป๊บนึง ไม่ไหวร้อนเหลือเกิน โอ้ยังไม่ได้เคาะของเลยอยู่ตรงไหนมั่ง เกือบเต็ม โอ้ ขนแป้งมันเต็มเงี้ยทุกรอบครับ มวลมันเบาบางทีขนน้ำหนักเท่ากับเกลือนะทุกคนนะแต่ว่าแป้งเนี่ยจะเต็มสี่ช่องเลยครับจะสูงถ้าเกลือเนี่ยน้ำหนักเท่ากันนะเกลือจะอยู่แค่ตรงนี้เอง ช่องสี่จะอยู่ตรงนี้ช่องสามนี่มีแค่ตรงนี้ครึ่งถังเนี่ยช่องสองครึ่งถังถ้าเป็นเกลือนะ ช่องหนึ่งสูง น้ำหนักเท่ากันแต่แป้งนี่จะเบาครับพวกแป้งพวกผงพวกอะไรเนี่ยจะเบากว่า เป่าง่าย เกลือทรายนี่เป่ายากครับ โอ้ไม่ไหวไหมขอกาแฟสักจอกเถอะ เปิดแอร์เย็นๆก่อนนั่งตากแอร์ วันนี้ไม่รีบครับ เรื่อยๆ ชั่วโมงยังไม่มา เมื่อคืนจอดตั้งเที่ยงคืน วิ่งยาวมาเลย ห้าร้อยโลจากโหลดที่แล้วนะ วิ่งมาเนี่ย เริ่มเปิดปั๊มเลยดีกว่า โอ้ลืมเดินหน้าหน่อยนึง เดินหน้าจักหน่อย ให้สายมัน ผมจะ mark ข้างผนังไว้ไงครับ จำจุดไว้แล้วก็ เนี่ย mark ไว้ว่าความยาวของท่อประมาณไหนที่เราต้องการขึ้นรถ ทีนี้เราก็จะเปิดปั๊มไล่ท่อไล่รูให้มันโล่งก่อน ฟังเสียงมันติดยังวะ ยิงรอบปื๊ด อ่ะ อัดแรงดันเข้าลมเข้าถังเออเข้าถัง เอาละทุกคนเขาบอกว่า Attention driver no more than ten P S I unloading tanker ก็คือเขาบอกว่า โปรดทราบคนขับ ห้ามอัดแรงดันเกิน สิบ พี เอส ไอ ระหว่างเอาของลงสำหรับ tanker On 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 พอแรงดันได้ที่แล้วเราก็ เปิดนี้ลงครึ่งหนึ่งครับเอาลมเข้านี่ครึ่งหนึ่งเอาลมเข้าอัดแรงดันข้างบนครึ่งหนึ่ง แล้วผมก็ ปิดตัวสั่นของ ทั้งสามช่อง บังคับให้ตัวสั่นของเข้าช่องแรกอย่างเดียวฮะให้มันสั่นของออก แล้วเราก็จะไล่ช่องแรกก่อน เนี่ยแรงดันลดเราก็ ปิดหน่อยนึง อันนี้เราจะลงเดี๋ยวลงช่องแรกก่อนแล้วก็ไปสองสี่สาม เอามาดูว่ามีรอยรั่วบ้างไหมอะไรเงี้ยเผื่อข้อต่อท่อไม่แน่นนะครับ นกทำรังด้วย ยังมีช่องส่องสังเกตการ เออ เมื่อกี้ก็ลืมบอกลืมถ่ายให้ดูนะ เพราะว่าไม่ได้คิดว่าจะถ่ายด้วยแหละ ก่อนเช็คอินเมื่อกี้ก็ขั้นตอนก็คือ เมื่อกี้ก็อย่างแรกก็คือเข้ามาหน้าป้อมยามใช่ไหมครับ ป้อมรปภป้อมการ์ดนะนะ แล้วก็ให้เขาเช็คอินว่ารถคันไหนเข้าอะไรเงี้ย basic ทั่วไปแล้วก็หลังจากนั้นผมจะขับมาตรงนี้นะแล้วเดินเข้าไปในออฟฟิศ เราก็จะเอาเอกสารนะครับ กับตัวอย่างเขาจะให้ตัวอย่างมาถุงหนึ่งนะครึ่งโลอ่ะ แล้วเราเอาเอกสารตัวอย่างเข้าไปให้ออฟฟิศ ออฟฟิศเขาก็จะเอาตัวอย่างนั้นนะเข้าห้องแลบนะครับ เช็คดูผลของมันนะว่าสะอาดไหมอะไรนู้นมีความชื้นไหมอะไรเงี้ย แล้วพอห้องแลบผลห้องแลบผ่านปุ๊บ เขาก็จะให้อนุมัติเราว่าโอเค เอาของลงได้อะไรเงี้ยเขาก็จะเดินมาเปิดช่องให้เรานะครับ แล้วก็นั่นแหละ เอาแผ่นสกรีนมาให้แผ่น กรองอะ มาให้เราแล้วก็เราก็เริ่มลงเลยครับ แล้วเดี๋ยวพอเสร็จแล้วเราก็แผ่นนั้นไปคืนไอตัวกรองอะไปคืนแล้วก็เขาจะเซ็นเอกสารให้เราครับ เราก็ส่งให้บริษัทแล้วก็ เดินทางไปรับโหลดใหม่ครับผม นั่นก็เป็นงานคร่าวๆสำหรับวันนี้ครับ ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ยังเบลอๆอยู่เลยทุกคน เพิ่งตื่นนะนะ